กองทัพภาคที่ 2 รายงานพบเหตุทหารกัมพูชายิงปืนบริเวณแนวชายแดนที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นการทำผิดข้อตกลงการประชุม GBC ที่ระบุให้หยุดยิงทำให้ประชาชนอพยพออกจากบ้านเรือนเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยครับขณะที่กองทัพภาคที่ 2 เตรียมความพร้อมปกป้องอธิปไตย
ตามถอยไปกลับพุ่งก่อนตาม ไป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  ตามถอยไปกลับพุ่งก่อนตาม
นี่เป็นภาพเหตุการณ์หลังเกิดเสียงปืนดังมาจากฝั่งกัมพูชา 3 นัดนะครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชากำลังพลได้เคลื่อนเข้าประจำฐานที่ตั้งบริเวณภูผีอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับแต่ว่าอีกฟากหนึ่งประชาชนไม่รอช้าเก็บเสื้อผ้าขนข้าวของขึ้นรถกระบะนะครับออกจากพื้นที่เสี่ยงไปหลบในที่ปลอดภัยทางเพจกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์วันนี้ช่วงบ่ายว่าฝ่ายกัมพูชาได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกครั้งที่ทหารกัมพูชาจำนวน 4 นายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ภูผีได้เข้ามาเกาะแนวรั้วลวดหนามบริเวณตรงข้ามฐานป่ามันตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจากนั้นได้ใช้ปืนเล็กยาวยิงมาจำนวน 3 นัดครับซึ่งคาดว่าเป็นการยิงเพื่อตรวจสอบปฏิกิริยาของฝ่ายไทยทางนี้ฝ่ายไทยไม่ได้มีการตอบโต้กลับนะครับแล้วก็ไม่มีความสูญเสียใดๆเกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงการขาดความจริงใจของกองทัพกัมพูชาที่ได้ลงนามไว้ใน GBC แล้วก็ RBC ที่ผ่านมาด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยครับว่าขณะนี้ยังสั่งการอะไรไม่ได้เพราะว่าต้องรอแถลงนโยบายก่อน
ให้ พูดไปแล้วว่า เต็มที่ นะครับทางทหาร ต้องการการสนับสนุนอะไรจากรัฐบาล
แต่ได้ให้แนวทางไปแล้วว่ากองทัพสามารถดำเนินการเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาได้อย่างเต็มที่นายอนุทินยอมรับว่ากังวลใจอยู่ตลอดเวลาเรื่องว่าจะมีการประทะกันรอบที่ 2 จึงสั่งให้เตรียมการทุกอย่างให้พร้อม
กังวลว่าจะเป็นการปะทะรอบสองไหมคะ
กังวลใจตลอดเวลาก็เวลา คุยกันนอกรอบเนี่ยก็บอกว่าให้เตรียมทุกอย่างให้พร้อม นะครับ หมายถึงว่าเตรียมในเรื่องของถ้าเกิดมันมีการปะทะอะไรกันก็ต้องเตรียมในเรื่องของ ที่หลบภัยให้กับพี่น้องประชาชนด้วย นะครับ ก็อย่างที่บอกไงครับว่า ก็พูดให้พูดไปแล้วว่า เต็มที่นะครับทางทหารต้องการการสนับสนุนอะไรจากรัฐบาล
ขณะที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้มารายงานสถานการณ์ให้ผู้บัญชาการทหารบกรับทราบที่กองบัญชาการกองทัพบกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเกษียณอายุราชการโดยยืนยันจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดจนถึงวันสุดท้ายส่วนสถานการณ์ชายแดนยังคงพบการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชาทั้งเรื่องการยั่วยุบินโดรนวางทุ่นระเบิดล้ำเขตแดนพร้อมยืนยันว่าพื้นที่ปราสาทตาควายนั้นเป็นของไทยครับ ขณะที่ช่วงค่ำที่ผ่านมาสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาได้โพสต์ Facebook ระบุว่านับตั้งแต่กองทัพไทยสั่งปิดชายแดนอยู่ฝ่ายเดียวกัมพูชาไม่เคยร้องขอให้เปิดด่านอีกครั้งโดยกัมพูชานั้นจะไม่ลดตัวลงมาเพื่อขอร้องให้ไทยเปิดพรมแดนอีกครั้งและแม้ว่าไทยจะตัดสินใจปิดพรมแดนต่อไปอีกเป็นร้อยปีกัมพูชาก็จะไม่ล่มสลายครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ